ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแปดริ้วดังดัมซิ่งนะครับพูดไม่ค่อยจะถูกนะครับ <laughs> ก็ผมจิ๋วนะครับ วันนี้พามาชม รถนะครับ ค่าย KOBELCO นะครับ คันนี้เป็น เอส เค นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบขีดแปด นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบขีดแปด เดี๋ยวจะพา พามาดูเพจก่อน นะครับนี่ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ขีดแปด นะครับ คันนี้ก็ อันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ ก็รถเขาทำงานอยู่ สีเฟรมอะไรก็ยังยังยังสวยงามอยู่นะครับ สีเฟรมก็ยังสวยงาม เดี๋ยวชม sprocket กัน รถเพิ่งจะได้ สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับ คันนี้ ครับนี่สี สีเฟรม อะไรก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ รถชั่วโมงน้อยนะครับ คันนี้ นี่ล้อนำผุบๆเลย นะครับ นี่เป็นสภาพใต้ท้อง ก็รถยังสวยอยู่นะครับ รถยังสวยอยู่ นี่ครับล้อนำอีกข้างหนึ่ง พอดีมาก็ไม่ได้บอกเจ้าของนะครับ ก็เลยไม่ได้ ทำการล้างนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูกันสดๆเลย นะครับ sprocket ยังสวยๆเลย sprocket ก็เดี๋ยวชมฝั่งหม้อน้ำกันก่อน นี่ คันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ คันนี้ก็ทำงาน ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวสับ control นะครับ เราขับ control แบบไหนแล้วก็ สามารถ เปลี่ยนได้นะครับ เป็นโคมัสุเป็น Cat อะไรแบบนี้ครับ สวิงหน้าหลังหรือสวิงซ้ายขวาอะไรก็ ปรับเปลี่ยนได้ถ้าใครถนัดแบบไหนนะครับ หม้อนงหม้อน้ำอะไรสวยนะครับ แผงแอร์ ยังสวยๆ แบตยังใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งปั๊มกันบ้างนะครับ ฝั่งปั๊ม นี่ครับปั๊ม นี่ สวยๆเลย นะครับ ปั๊มสวยๆ รถมันชั่วโมงน้อยนะครับ ชั่วโมงน้อย เดี๋ยวจะพาไปดู ปั๊ม control นะครับช่วงชุดปั๊ม control นะครับ สวยแน่นอนครับเพราะรถเพิ่งจะ สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับ เท่าที่คุยกับเจ้าของก็ พี เอ็ม ยังอยู่นะครับ พี เอ็ม ยังไม่หมด นะครับ พี เอ็ม ยังไม่หมด ครับเครื่องไม่ต้องพูดถึงนะครับสวยแน่นอน แห้งๆ จริงๆแล้ว ที่เจ้าของเขาจะเปลี่ยนนะครับพอดีจะ <coughs> จะเปลี่ยนเป็นรถใหญ่นะครับเพราะนี่เจ้าของกิจการมีบ่อทรายนะครับตอนนี้รถเล็กก็ มันเอ่อ ก็แบบยังไงมันเหมือนเกินกำลังไปแล้วนะครับเรา อยากจะใช้รถใหญ่มากกว่านะครับจะเปลี่ยนเป็นรถใหญ่นะครับ ไม่งั้นก็คงไม่ได้ขาย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูในเก๋งกันบ้าง นะครับ พาไปดูในเก๋งกันบ้าง นี่ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชั่วโมง นะครับชั่วโมงอยู่ที่ สามพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับ สามพันหกร้อยสามสิบสอง อ่ะเดี๋ยวผม พาดูข้างในนิดนึง นะครับ นี่ นี่เป็นภายใน ก็ยังสวยเรียบนะครับเรียบเหมือนรถใหม่ๆ นะครับก็ยังเหมือนรถใหม่ๆอยู่ นะครับ ลองเดี๋ยวลองติดเครื่องดู เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับ เครื่องก็ติดนิ่มปกตินะครับปกติ ปกติ แอร์เย็นปกตินะครับแอร์เย็นปกติ ก็เหมือนรถใหม่เลยนะครับเหมือนรถใหม่เหมือนรถใหม่ๆเลย เหมือนรถใหม่ๆเลยก็ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูการทำงานดูมั่งนะครับว่า ว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องดำลองลองรถให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองตักดินให้ดูหน่อย ตรงนู้นก็ได้ เรามาชมกัน เดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้น้องดำลองให้ดูนะครับ ก็สภาพยังดีนะครับ คันนี้รถสวยจริงนะครับ ใคร ใครจะซื้อไปใช้อ่ะนะครับ ก็ผมจำไม่ได้นะครับ มีคนโทรมาหาเยอะพอสมควรนะครับ ที่จะหา หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เอช เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ คันนี้สภาพดีจริง ชั่วโมงน้อยนะครับ ชั่วโมงน้อย อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยรถก็ยังนิ่มๆปกติเลยนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ คันนี้ใคร อยากได้ไปใช้นะครับ ไม่ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ เพราะว่า คันนี้ พี เอ็ม ยังอยู่นะครับ รถ สามพัน ประมาณอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้น่าใช้จริง นะครับ พอดี เจ้าของก็จะเปลี่ยนเป็นอ่า พี ซี สองร้อย อะไรแนวนั้นนะครับ อาจจะเป็น เอส เค สองร้อย นะครับ เพื่อจะเปลี่ยนรถ ไปเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่าเดิม นะครับเนี่ยยังนิ่มอยู่เลยนะครับ นิ่มมาก เหมือนรถใหม่เลย นะครับ ใช้น้อยครับคันนี้ ส่วนมากไม่ค่อยได้ทำงานหนักนะครับคันนี้ส่วนมากจะตักดินใส่ดัมบ้าง แล้วก็เนี่ยครับ มีงานเคลียร์ลิงอะไรเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นรถขนาดใหญ่อยู่นะครับ ตอนนี้ คันนี้ก็เลยเอ่อไม่ค่อยได้ทำงานนะครับ ส่วนมากก็จะมีก็แบบเคลียร์ลิงตักดินใส่หกล้อ ครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนมากจะเป็นทำงานอยู่บนแห้งๆนะครับ ไม่ค่อยได้ดงแบบเดินลงเลนลงบ่อเท่าไหร่นะครับ ช่วงล่างก็ยังสวยอยู่ เครื่องนิ่มๆเลยเนี่ยนะครับ นี่การทำงาน อ่า นี่นะครับ นี่ก็น้องดำก็ ลองรถให้เราดูนะครับ เอวเอลแน่น นะครับ แน่นดี ตัวเดินปกตินะครับ เงียบ เมื่อกี้เดินมาไม่มีเสียงอะไรผิดปกตินะครับ เนี่ยครับ เอวเอลดีครับ แน่น boom arm ยังไม่มีหลวมนะครับ เสียงปุ้งกงปุ้งกี่ยัง ยังแน่นอยู่เลยครับ ยังแน่นอยู่ อ่าก็ให้ชมการทำงานคร่าวๆสักนิดนึงนะครับ จะให้ดูความคล่องของรถนะครับ การใช้งานยังดีอยู่ เครื่องนิ่มๆแอร์เย็นๆนะครับ วงบูชสลักอะไรยังดีนะครับ ยังไม่มีเสียง ดังนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ารถใช้งานเยอะนะครับบูชสลักนี่พุ่งกี่ไปก่อนเพื่อนนะครับมันจะมีเสียงโค้งเคงเคงแล้ว นะครับนี่ยังเงียบอยู่ นี่ ดึงดินไม่มีโหลดนะครับทำงานปกติ ทำงานปกตินี่ นะครับ เนี่ยครับ รถยังทำงานพิ้วๆอยู่นะครับ ก็ใครสนใจรถที่จะไปใช้งานจริงนะครับคันนี้ สวยนะครับผมบอกได้เลยสวยจริง นะครับ นี่ ใช้งานน้อยนะครับรถคันนี้ก็ ร่วมงานอยู่ด้วยกันเห็นอยู่ตลอดนะครับใช้งานน้อย ครับถ้ามีงานก็เป็นงานเบาซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ไม่ได้ทำงานหนักมาก นะครับก็ตักดินใส่ดัมเคลียริ่งมีอยู่เท่านี้ ก็ รีวิวการทำงานให้ดูสักพักหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาให้ฟังตัวเดินนะครับมีเสียงไหม อ่ะโอเคเต่ากระต่ายยังดีอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมข้างนี้บ้าง นะครับ เทสตัวเดินให้ดูนะครับว่ามีเสียงอะไรผิดปกติไหม รถยังสวยๆจริงๆนะครับรถสวยจริง นะครับ อ่ะ ก็ ขอย้ำอีกครั้งนะครับก็คันนี้ นะครับเป็น เอส เค นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี นะครับ Super XM นะครับ ก็ใครอยากได้รถไปใช้นะครับไปตักดินลอกนาหรือว่า ไปอยู่ตามหน้างาน ก่อสร้างหรือว่า ไว้เคลียร์ลิ่งป่าบ้างอะไรบ้างนะครับก็ ติดต่อมาได้ครับติดต่อมานะครับก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ทางเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้า นะครับ ผมจิ๋วนะครับ นะครับ หรือหรือทาง Facebook นะครับ ธนพลโชคสกุลเจริญ ติดต่อสอบถามกันได้ครับเอ่อไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ โทรมาคุยกันดูว่าเออรถเป็นยังไงเป็น อ่ามาชมกันได้ครับ นะครับ โทรมาถามกันดู นี่ก็ให้ดูการทำงาน ถ้าใครซื้อไปใช้นะ ผมแนะนำเลยนะ คันนี้คุ้มเลย นะครับ รถยังเหมือนรถใหม่อยู่เลยนะครับ พี เอ็ม พี เอ็ม ยังอยู่นะครับคันนี้ นะครับ พี เอ็ม ยังอยู่ นิ่มๆกันเลย นี่ เอวเอวแน่นนะครับ ตัวเดินปกตินะครับ boom arm ไม่มีหลวมนะครับ นี่บูสลักปุ้งกีก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับ ถ้ารถใช้งานเยอะจะ ชุด ปุ้งกีนี่จะดังแล้วโคมค้างโคมค้างนะครับ อันนี้ยังเงียบ สีสันสวยนะครับ นี่ อ่ะ ครับก็ นะครับก็ใครสนใจนะครับ อ่า ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับทางผมนะครับจิ๋วแปดริ้วดัมซิ่งนะครับ Facebook ธนพลโชคสกุลเจริญนะครับโทรมาคุยกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้านะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับช่องแปดริ้วดัมซิ่ง ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรดีๆมานำเสนอผมจะเอ่อเอามาลง ให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ